คุณน่าจะถามถึงใครสักคนที่เกี่ยวข้องกับ คู่ครอง นะคะ คนที่ เราดิวอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ได้ นะหรือรวมไปถึง อะไรเนี่ย เสียงแห่งรัก ตอนนี้เรารู้สึกว่าความทรงจำบางอย่างมันผุดขึ้นมา ความทรงจำเดิมๆนะคะ สมัยแบบ ใดสมัยหนึ่งเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเศร้า นะคะ บางคนรู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เออ มัน มันอยู่ได้เพราะความทรงจำดีๆ หรือมันความทรงจำมันทำให้เราเศร้าก็ไม่รู้ บาง บางคนก็แบบ time out นะคะ เออ ในเรื่องของความรักก็มีแบบความเจ็บปวด หรือว่าไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะ มีแบบอุปสรรค มีแบบ ช่วงเวลาที่ไม่ดีอ่ะ อืม เกิดขึ้น ใจและกาย ช่วงนี้ตัวเราเองอ่ะ ต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะความสมดุล ของ ของชีวิตของคุณเอง โดยที่ไม่ต้องไปนึกถึง ความเศร้า หรือว่าคนที่คุณกำลังดิวอยู่ตอนนี้ เพราะมันเกี่ยวข้องกับพลังงาน บางอย่าง พลังงานนั้น การรุก หลายคนก็เหมือนแบบเล่นเกมเนาะ มีการรุก มีการรับบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เออ บางทีเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยอะกับความสัมพันธ์ เออ บอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณบางท่านนะ มันมีผีเสื้ออยู่นี้ มัน มันเป็น message มันมีการเปลี่ยนแปลง คุณรอคอยการเปลี่ยนแปลง นะคะ คุณทำ ไม่รู้อะเหมือนนักโทษที่ถูกกักขัง มันไม่เป็นอิสระ ทำไมอะ ความสัมพันธ์หรือตัวเราเองติดอยู่ใน ความทุกข์ความเศร้ามืดมนยังไงไม่รู้ ไม่เป็นอิสระเลย ชีวิตชีวาคือไม่มีเลย หาทางออกไม่เจอเลยเนี่ย เออ มันสับสนด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากอะ ช่วงนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ เอาเป็นว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของความสัมพันธ์อย่างเดียว มันเป็นเรื่องที่จิตใจของคุณด้วย เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าสู่การยกระดับจิตใจของตัวเอง ขึ้นมา อืม ของขวัญ ถ้าคุณทำได้มันจะมีของขวัญอยู่ในนั้น นะคะ มันเป็นของขวัญทางจิตวิญญาณ อือฮึ ของขวัญทางจิตวิญญาณนะคะ ปราด Hermit เห็นไหม เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ คุณจะกลับมารักตัวเอง คุณจะโฟกัสที่แบบพลังงานบวกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คุณได้เจอแบบการนำทาง ที่ดีในเรื่องของความรู้นะคะ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าในเรื่องของ guideline ที่ดีๆเข้ามา อืม อันนี้มันบางสิ่งบางอย่างมันถูกทำลายไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค มันถูกทำลายไปแล้ว ตอนนี้คุณมาโฟกัสที่ตัวของตัวเอง นะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่า เหมือนคุณทำเป็นแบบ ฉันรู้อะว่าฉันไม่เป็นอิสระตอนเนี้ย เหมือนคุณเองแบบอยู่กับตัวเองก็จริง แต่คุณต้องมีความเข้มแข็งอย่างมากเลย บางครั้งทำเป็นเหมือนปิด ปิดตา ปิดใจ ไม่อยากรับรู้อย่างเงี้ย อืม ทำไม energy มันเป็นอย่างนี้เอ่ย ขอดูพลังงานของสิบริเวณที่คุณอยู่ แล้วก็คนที่คุณดิวหน่อย โอ้โห เป็นเรือกระดาษเลย เหมือนเรากำลัง มีการปล่อยบางอย่าง นะคะ มีการปล่อยบางอย่าง คุณและคนคนนี้ มันเป็นความทรงจำอ่ะ คุณ ความทรงจำที่ ที่มัน ที่มันเป็นภาพจำบางอย่าง นะคะ อันนี้ อันนี้คือจิตใต้สำนึก เรากับเขาอาจจะมีทรามาอะไรบางอย่างในเรื่องของ สิ่งที่ต้องปล่อย และความทรงจำ แล้วก็โอกาส โอกาสนี้น่าจะเป็นที่คุณ ให้โอกาสตัวเอง นะคะ เพราะบางเรื่องมันมันถึงเวลาที่ต้องปล่อย มันมีเรื่องของ อารมณ์ ความเกรี้ยวกราด ความโมโห energy ลบนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ เรา ต้องฮีลใจสุดๆนะคะ ต้องทำ ทำเป็นแบบ ต้องยึด ต้องเอาพลังงานดีอะ มา ต้องเสพพลังงานดีอะคุณถึงจะรอดนะ เออ นะคะ เออ เพราะว่าเหมือนบททดสอบเราอาจจะอยู่กับคนหรือบริเวณที่มัน ไม่ดีก็ได้ เนาะ รางวัลปลอบใจ โอเค รางวัลปลอบใจน่าจะเป็น บางอย่าง คืออะไร เหมือนกำลังจะมีบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะ เออ อาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆ ลองเปิดกว้างเปิดรับดูนะ สิ่งใหม่ๆ ดอกทานตะวันคือความหวัง นาฬิกาชีวิต โอเค มันเป็นช่วงเวลา มันเป็น time span ก็คือ ช่วงเวลานี้มันน่าจะมีอิทธิพลในบางอย่างกับคุณ โดยเฉพาะจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณ อืม I I will I will rule the world the world หรือ the world เนี่ย เดี๋ยวนะ the world Torture อ่ะ เป็นช่วงเวลาที่ hard time แล้วก็ทรมานสำหรับบางคน เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของคุณนะคะ แต่มันจะมีในเรื่องของ คุณจะต้องเหมือนฝ่า เหมือนฝ่าฝืนเหรอ การฝ่าฝืน โอ้โห เบรกตอสนะคะ เขียนภาษาไทยอย่างนี้เลยเหรอ อ่า ฝ่าวิกฤตนี้ออกมาให้ได้ เป็นช่วงเวลาที่แบบ คุณจะ survivor อ่ะ คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณจะ คุณจะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ โอเคไหม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือสถานการณ์ คุณจะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ ช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญหรือว่า hard time กับคุณหมอโบบอกเลย มันอาจจะทรมานสำหรับบางคน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ยกระดับ ยกระดับทางแบบจิต ทางจิตวิญญาณด้วย ทุก อ่ะ พอมันเป็นโหมดอย่างเงี้ย มัน มันทำให้คน survivor มันทำให้คนแบบ เวลาเราทุกข์ เราจะดิ้นรนหรือหาทางออกของความสุขนะคะ ของคุณทางออกคือการยกระดับทางความคิดแล้วก็จิตใจ จิตวิญญาณของคุณนะคะ นี่นี่เป็นจุดหนึ่งของการเริ่มต้น หรือว่าส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ของเส้นทางนี้ อ่ะ ขอให้โชคดีค่ะ